กำลังหาร้านเติม Robux อยู่เหรอครับ ผมขอแนะนำร้าน Reaper X นะครับผมบริการเติม Robux ราคาถูกและ rate สูงนะครับ มีทั้งระบบกลุ่มนะครับผมเริ่มต้นเพียง หนึ่ง บาท และระบบ ไอ ดี บวกพาสยิ่งเติมเยอะยิ่งคุ้มนะครับ ด้วยระบบเว็บไซต์ที่ใช้งานง่ายเพียง หนึ่ง สมัครสมาชิก สอง เติมเงินและ สาม สามารถซื้อสินค้าได้ตามใจชอบเลยนะครับผมอย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ และตอนนี้ร้าน Reaper X นะครับมีบริการรับฟาร์มแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็น map สุดฮิตอย่าง Blox Fruits โลกูนโบโคโน Roblox แมซิตี้และ map อื่นๆในอนาคตนะครับด้วยระบบรับฟาร์มผ่านเว็บที่ทันสมัยสะดวกและง่ายๆเพียง หนึ่ง เลือกเมนูรับฟาร์ม Roblox และเลือกเกมที่ต้องการ สอง ใส่ชื่อหรือ Username และ Password อย่าลืมปลดล็อกรหัส สอง แล้วนะครับ สาม ดู rate ราคาและใส่เลเวลในปัจจุบันและสิ่งที่ต้องการที่จะฟาร์มและกดยืนยัน สี่ แจ้งเพจ Facebook และเช็คสถานะรับฟาร์มได้ทางเว็บไซต์เลยนะครับผม อย่าลืมมาใช้บริการร้าน Reaper X กันเยอะๆนะครับผม ขอบคุณครับ test test สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม GAz0K นะครับผมคลิปนี้ก็อยู่กับเกม Project XL กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงวิธีการฟาร์มเวลยังไงให้ไวนะครับแล้วก็มาแนะนำพลังนะครับผมที่เหมาะสำหรับการฟาร์มเวลนะครับผมโอเคนะครับซึ่งผมบอกก่อนนะว่าวิธีนี้นะครับผมเป็นวิธีที่ผมใช้เองนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยมันอาจจะมีวิธีที่ดีกว่านี้หรือว่าเร็วกว่านี้ก็สามารถดูที่ผมเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับผมโอเคนะครับซึ่งจริงๆนะครับผมเกมนี้ในการฟาร์มเวลเนี่ยมันไม่ได้ fix เลยนะครับผมเพราะว่า เอ็น พี ซี ทุกตัวนะครับผมมันสามารถรับ quest ได้เลยตั้งแต่เราเลเวลไหนก็ได้นะครับผมหรือสรุปง่ายๆคือเอ่อ เอ็น พี ซี ทุกตัวเนี่ยมันไม่ต้องเวลถึงก็รับ quest ได้นะครับเพราะงั้นเนี่ยเราสามารถฟาร์มรัดเวลได้นั่นเองนะครับผม โอเคนะครับแล้วผมจะมาแนะนำ step การฟาร์มเวลแล้วกันนะครับผมว่าฟาร์มตรงไหนดีตรงไหนคุ้มนะครับแต่ว่าอันดับแรกคือเรามาพูดถึงพลังที่ใช้การฟาร์มไปก่อนนะครับผมซึ่งเริ่มต้นนะครับผมเกมนี้เนี่ยพวกผลปีศาจนะครับผมมันเกิดค่อนข้างเยอะในเกาะแรกอยู่แล้วใช่ไหมเพราะงั้นเนี่ยผมจะเน้นนะครับผมไปยังการหาพลังก่อนเราจะเริ่มฟาร์มนะครับผมแนะนำนะครับว่าให้เรานะครับผมเก็บผลปีศาจพวกเนี้ยไม้หมดเลยนะครับแต่ว่าแนะนำเป็นช่วงแรกก็คือเป็นผลที่มันเป็นสีแดงนะมันจะมีเป็นเอ่อเป็น base ใช่ไหมเป็น base แล้วก็เป็นไฟบีดนะครับผมอันไหนก็ได้ทั้งทั้งสองอย่างนั่นแหละนะครับเราก็กดใช้ไปเลยนะครับผมอ่านี่นะผมขอ โอ้โหช่องเต็มหมดเลยคือเอาง่ายคือให้เรานะครับผมเนี่ยใช้ผลไปเรื่อยๆนะครับผมจนเราเนี่ย ได้คลาสอันนี้มานะครับผม Buster นะครับซึ่งคลาส Buster นะครับผมเป็นคลาสที่สามารถรีด damage ออกมาได้เพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า damage แรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage คีมันจะแรงขึ้นมันทำให้จบมอนไวขึ้นนะครับผมหรือว่าอีกคลาสหนึ่งนะครับผมเป็นอีกคลาสหนึ่งผมอ่านชื่อไม่ถูกแต่ว่าถ้าผมอ่านขออภัยนะครับเป็นชื่อว่า Infiltrator นะครับผมซึ่งไอ้คลาสนั้นเนี่ยมันจะเพิ่มโอกาส critical นะครับผมหรือว่าทำให้คีออกบ่อยขึ้นนะครับผมแนะนำเป็นเน้นเป็นสองคลาสนี้ไว้นะครับผมโอเคนะแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับผมให้เราสังเกตตรงเทคนะครับผมในแต่ละพลังนะครับไอ้ตรงเทคของผมนะครับผมมันจะเป็น หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า กับ ศูนย์จุดห้า ใช่ไหมครับไอ้ตรงตรงนี้เนี่ยให้เรานะครับผมเน้นไปยัง ไอ้ค่าที่สองนะครับผมเพราะว่าไอ้พวกไฟ bleed เนี่ยไอ้พวกไฟไอ้พวกไฟ bleed เนี่ยไอ้พวกพลังที่มัน drop ตาม drop ตาม map เนี่ยส่วนใหญ่นะครับผมมันจะเป็น magic นะครับให้เราเนี่ยหา trait ที่มันมีหนึ่งขึ้นไปอ่ะก็คือเป็น หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า ได้หมดเลยนะครับผมแต่ว่าอย่าเอาเป็นศูนย์นะครับผมเพราะว่าถ้าเป็นศูนย์เนี่ยมันจะลบ damage ของเรานะครับผมโอเคนะเข้าใจตรงกันนะคือสมมติว่าอ่ามันของผมเนี่ยเป็น regen ใช่ไหมครับผมเป็น หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า แล้วก็ ศูนย์จุดห้า ใช่ไหมคือ endurance ผมหรือว่าเลือดผมเนี่ยมันจะน้อยลงนะครับผมแต่ว่าอย่างอื่นคือมันจะแรงขึ้นประมาณนั้นนะครับเพราะงั้นเนี่ยเอาสรุปง่ายๆคือให้เรานะครับผมใช้พลังเริ่มต้นไม่ไม่ bleed เนี่ยไม่ไม่ bleed ก็เป็นนี่เนี่ยอันไหนก็ได้แต่ว่าให้เราเน้นที่คลาสแล้วก็เน้นที่ trait นั่นเองนะครับผมโอเคนะซึ่งพลังเนี่ยเริ่มต้นที่แนะนำสามอันนี่คือ Blade Blade กับ Void นะครับผม Void มันจะเป็นเอ่อรูปร่างผลมันจะเป็นเหมือนกับสีเหลืองๆแบบนี้นะครับผมอันนี้นี่เป็นนี้เป็น Void นะครับซึ่ง Void นะครับผมมันมี skill ที่แบบว่า เวลาเราใช้ไปเนี่ยมันจะมีโอกาสติดคีบ่อยขึ้นด้วยนะครับผมหรือว่า confirm คีนี่แหละครับโอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับเบื้องต้นในการฟาร์มเวลนะครับจริงๆเนี่ยมันมีเป็นหลังหลังเวลนะว่าเราควรใช้อะไรเดี๋ยวมาฟังกันดูนะครับโอเคจุดแรกนะครับผมตรงนี้เป็นจุดที่แบบว่าเอ่อเริ่มต้นเวลใช่ไหมแบบว่าเป็นจุดแรกเลยเพราะงั้นเนี่ยตรงนี้ผมข้ามไปนะครับคือมันสามารถลัดได้ไงแล้วก็ลัดไปเลยนะครับผม ผมก็จะมาฟาร์มตรงนี้เลยนะครับผมเป็นจุดฟาร์มเวลนะครับ นี่นะครับตรงลาจิตรงนี้นะครับผมก็รับ quest ไปนะครับผมลาจิมันจะให้ให้เรานะครับผมฆ่าเอ่อไอดัมมี่ตรงนี้นะครับผมเก้าตัวนะก็เก้าตัวก็นี่นะครับผมก็สามกองอะนะก็ตรงนี้นะครับผมจัดการไปบึ้ม หรือว่าถ้าใครแบบว่าพลังแบบว่าพลังแบบว่า hitbox ไม่สูงแล้วก็นี่นะครับผมต่อยต่อยมอนเนี่ยต่อยมอนให้มันกระเด็นไปไปอยู่ตรงโคนต้นไม้ก่อนนะครับเนี่ยต่อยต่อยให้ครบ combo นะครับผมแล้วมอนมันจะไปรวมตรงโคนต้นไม้ตัวนี้แล้วค่อยใช้ skill ก็ได้นะครับหรือถ้าใครแบบว่า hitbox ใหญ่ก็สามารถใช้ skill ทีเดียวไปเลย อ่ะเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับผมสองสองกองเป็นหกใช่ไหมแล้วก็อีกกองตรงนี้นะครับผมก็ใช้ skill ไป เรียบร้อยนะครับผมเก้ากองนะครับไม่ใช่เก้าเก้าตัวนะครับผมสามกองแล้วก็กลับมารับ quest ใหม่นะครับก็ฟาร์มตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วเราฟาร์มไปเนี่ยเราจะดูไงว่าเราควรเปลี่ยนที่หรือไม่เปลี่ยนที่นะครับให้เราสังเกตนะครับผมตรง stat ของเรานะครับผมว่า strength ของเราเนี่ยมันขึ้นเยอะแล้วหรือยังนะครับผมแล้วก็สังเกตตรง mastery ของเรานะครับซึ่งผมฟาร์มพวกไอตรงเนี้ยผมฟาร์มช่วงแรกๆนี่ผมจำได้นะผมฟาร์มไปพวกไอเพราะมันจบมอนไวไงมันจบมอนไวแล้วก็ได้เวลเยอะใช่ไหมผมก็ฟาร์มตัวนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมจนผมเนี่ยมี strength นะครับผมอยู่ที่หนึ่งร้อยกว่าๆนะครับ หนึ่งร้อยกว่าตรงนี้นะครับผมคือมันยังไม่รวมกับบวกยี่สิบบวกร้อยยี่สิบข้างหลังนะเพราะว่าผมเนี่ยใส่ชุดเป็นชุดเอ่อคาตาเอสซินนะครับผมมันจะบวก strength เพิ่มอีกร้อยยี่สิบมันจะแรงขึ้นมากๆนะครับ ส่วนใครที่มันเอ่ออยากจะแบบว่าฟาร์มให้เร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับผมเดี๋ยวลองมาฟังกันดูนะครับอ่ะเอาง่ายๆคือผมฟาร์มตรงไอดัมมี่ตรงเนี้ยจนผมนะครับผม strength ประมาณร้อยห้าสิบบวกแล้วกันนะตีคร่าวๆไปร้อยห้าสิบบวกนะครับผมแล้วก็พวก skill ต่างๆของพลังผมเนี่ยมันสามารถใช้ได้ทุก skill นะครับผมก็จะฟาร์มรัดเวลเลยนะครับ อ่ะรัดเวลไปเลยนะครับผมที่อื่นเนี่ยมันไม่ต้องสนใจครับผมมามาโฟกัสตรงนี้เลยนะครับผมวิ่งกลับมาตรงเมืองเราใช่ไหมแล้วก็ แล้วก็นี่นะครับผมมาตรงนี้ครับ เอ่อ นี่นะครับผมเป็นจุดสุดท้ายของเกมนะครับ มันฟาร์มได้ไงแล้วก็ใช้ตัวนี้ให้เป็นประโยชน์นะครับ เนี่ย ก็มารับ quest ตรงนี้นะครับผมตรงอิโตะนะครับผมอิโตะเนี่ยมันจะให้เราฆ่านะครับผม Steel Dummy นะครับผมห้าตัวนะ อ่าตรงนี้นะครับผมมันจะนานหน่อยแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับผมแล้วก็ได้ mastery ที่โคตรดีนะครับ ถามว่าทำไมถึงโคตรดีนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันนะอ่ะมาดึงผม ก็วิธีการฟาร์มคือได้ทำให้เตะติดมุมตรงนี้นะครับผมเนี่ยมุมเขาตรงนี้จะได้ฟาร์มได้ง่ายๆนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยถ้าใครมาฟาร์มตอนที่แบบว่าพึ่ง strength ร้อยห้าสิบหรือว่าร้อยร้อยร้อยกว่าเนี่ยมันจะโคตรนานนะครับผมแต่ว่าคือพอฟาร์มเสร็จมันได้อะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะทำการ combo ให้ดูนะครับ เป็นไง อ่าเดี๋ยวเราสังเกตตรงที่มันขึ้นรับเวลนะครับผมผมได้อะไรบ้างนะครับ นี่ครับผมสังเกตว่าได้นี่นะครับผมเจ็ดร้อย สี่ร้อยเห็นไหมครับคือไอมันจะได้ mastery ที่เยอะแล้วก็ได้ stat ที่โคตรเยอะมากๆนะครับผมซึ่งตรงเนี้ยแรกๆมันจะนานมากครับผมแต่ว่าถ้าเราฟาร์มไปสักระยะหนึ่งอ่ะสักห้าหกกองถึงสิบกองกว่าๆเนี่ยมันจะทำให้ mastery ของอาวุธเราเนี่ยมันเด้งขึ้นสูงมากครับแล้วก็ stat ก็เด้งขึ้นสูงเช่นกันนะครับผมมันจะทำให้เราสามารถที่จะเอ่อรัดเวลได้เร็วมากๆนะครับผมตรงนี้โอเคนะครับผมผมฟาร์มตรงนี้นะครับผมจนผมเนี่ยมีเงินสามแสนเจ็ดนะครับ สามแสนเจ็ดแล้วผมไปทำไงยังไม่แบบพันไปทำไงต่อผมเข้ามาในร้านตรงนี้นะครับผมไปที่เป็นบาร์นะแล้วก็ไปซื้อซันจิ เนี่ย Black Lake Style ตรงนี้นะครับผมซื้อมาหนึ่งอันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย <coughs> มันจะเริ่มเป็นการทำของละ คือพอเราซื้อ Black Lake Style มาใช่ไหมครับผมมันจะเป็นหนังสือให้เราใช้นะครับเมื่อเราใช้เสร็จเนี่ยมันก็จะได้เป็นคลาสใหม่เป็นเทคใหม่แล้วก็เป็นพลังของเราใช่ไหมครับหลังจากนี้คือเราต้องไปหาพวกสมองเอ้ยสมองมันเอาไว้ทำอะไรหรอวะ สมองมัน reclass ใช่แล้วก็ไปหาสมองนะครับผมแล้วก็หาดวงตาเพื่อรีเทคให้เราได้เทคดีๆนะครับผมผมก็มาฟาร์มตรงนี้ต่อนะครับผมก็รับ quest ฟาร์มตรงนี้ต่อนะขาดำมันดียังไงนะผมมาสบายให้ฟังนะครับขาดำผมยกให้เป็นพลังที่ฟาร์มดีที่สุดตอนนี้เลยนะสำหรับผมนะครับ เพราะว่าขาดำนะครับผมมันจะมีทั้งหมดเนี่ยสี่ skill ใช่ไหมแต่ skill ของมันนะครับผมมีความสามารถที่ดีมากๆนะครับผมเช่น skill C ของมันเนี่ยในใน mastery ที่สี่สิบใช่ไหมครับผมเวลาเรากดใช้เนี่ยมอนหนึ่งหรือมอน stun นะครับผมมอน stun เสร็จจังหวะที่มัน stun เนี่ยมันจะติดคริร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมสังเกตดูนะผมจะ stun มันปุ๊บผมกด R เห็นไหมครับสังเกตได้ว่าคริเนี่ยขึ้นโคตรถี่เลยนะครับผมก็คือ combo ก็คือ C แล้วก็ R แล้วก็ E สังเกตนะครับผมอันนี้จากจากเลือดมอน เจ็ดพัน นะผม combo หนึ่งรอบ อ่ะตายเลยนะครับ คือ damage เซตละ เจ็ดพัน แล้วก็ cooldown ไวมากๆนะครับผมถามว่าทำไมผมถึงไม่ใช้ skill X เพราะ skill X มันนะครับผมเป็น skill แบบว่าทำ ซี ซี มอนทำให้มอนเนี่ยมันกระจายได้นะครับผมเนี่ย แล้วเรากด X ใช่ไหมเนี่ยมอนมันเด้งขึ้นฟ้าแล้วมันอาจจะกระจายไปที่อื่นได้นะครับมันก็ไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ในการใช้นะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับเอ่อการฟาร์มนะครับผมเอาง่ายๆคือ ผมเนี่ยฟาร์มไอดัมมี่จนผมนะครับผมมี stat ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าๆแล้วก็มี mastery ของอาวุธชิ้นนั้นเนี่ยสามารถใช้ได้ทุก skill แล้วก็มาฟาร์มตรงอีโตะเป็นจุดสุดท้ายของเกมนะครับผมฟาร์มไปเรื่อยๆจนช่วงแรกมันอาจจะยากหน่อยนะครับแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผมยิ่งฟาร์มเยอะก็ยิ่งง่ายขึ้นนะครับจนฟาร์มตรงเนี้ยจนเราเนี่ยครับผมมีเงินสามแสน สามแสนเจ็ดหมื่นนะครับแล้วก็ไปที่บาร์ซื้อคาดัมซันจิมาแล้วก็มาฟาร์มตรงนี้ใหม่นะครับผม ฟาร์มตรงนี้ใหม่เรื่อยๆนะครับผมจนเราเนี่ยมี skill C ของขาดำซันจิแล้วมันทำให้เราเนี่ยสามารถ ปิดมอนตรงนี้ได้เร็วนะครับผมแล้วก็เวลได้สูงขึ้นมากๆนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมสามารถนำไปทำกันได้นะครับผมแต่ว่าผมคิดว่าในอนาคตนะครับผมขาดำเนี่ยอาจจะโดน nerf ในเรื่องของ cooldown ไม่ก็ damage นะเพราะว่ามันแรง <laughs> มันแรงเกิน <coughs> มันแรงเกินอาวุธ สามแสนเจ็ดหมื่น ไปแล้วนะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ งั้นมาเจอกันคลิปหน้านะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้จนจบแล้วก็ขอบคุณที่ support GAz0K ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย